สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรและเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับยายราญเกษตรยุคใหม่ อยู่ที่สวนพริกคือเก่า ยายราญนำความรู้เล็กๆน้อยๆ ในการปลูกพริกมาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮา สำหรับมื้อนี้ยายราญนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพริก เนาะจ้าแบบธรรมชาติ กับแบบปลูกคลุมผ้ายางเนาะจ้ามาบอกเพื่อนๆชาวเกษตรมือใหม่ ส่วนวิธีใดดีนั่นก็แล้วแต่ถนัดเด้อจ้า แต่ว่ายายราญลองมาด้วยตัวเจ้าของเอง ใช้อยู่ที่สวนยายราญนี่แหละจ้ะ ยายราญลองปลูก สองวิธีแล้วเนาะจ้าก็ได้ผลผลิตทั้งสองวิธีละจ้าได้ผลผลิตดีอยู่ แต่ว่าเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮา ผู้ใดถนัดวิธีใด ก็มาฟังพร้อมกับยายราญกันเลยเนาะจ้าส่วนวิธีแรกยายราญสิมาแนะนำวิธีการ ไอ้ปลูกด้วยวิธีธรรมชาติก็คือหดเองเนาะจ้านี่สายยางสิเป็นลักษณะนี้ เฮาหดน้ำพริกด้วยสายยาง เครื่องสูบน้ำน้อยของเฮานี่ล่ะด้วยวิธีธรรมชาติเนาะจ้า ก็คือว่า วิธีนี้เฮาสิประหยัดต้นทุนเฮาบ่ได้ซื้อสายน้ำหยดบ่ได้ซื้อผ้าคลุมเนาะจ้าก็คือผลดีประหยัดต้นทุน เนาะจ้าแต่ก็สิยากแหน่เนาะจ้าวุ่นวายหลายวิธีแหน่สำหรับผู้ใดที่มีเวลาเฮ็ดวิธีนี้ก็ได้เด้อจ้ามีเวลาแต่ว่าเฮาต้นทุนต่ำเฮาก็ต้อง ไอ้เฮ็ดวิธีนี้ จ้ามาฟังกันเลยเนาะจ้าวิธีนี้เฮ็ดแบบใด อันดับแรกเฮาลงแปลงปลูกเนาะจ้า หน้าฝน เฮาต้องเตรียมพร้อม หาฟางข้าวไว้สำหรับฟางข้าวเนาะจ้ายายราญสิอัดไว้ตั้งแต่ปีหกหกเพราะว่าปลูกหน้าฝนข้าวของปีหกเจ็ดสิบ่ทันได้เก็บเกี่ยวเฮาสิใช้ฟางข้าวของปีหกหก ปกคลุมนาน เนาะจ้าก็เพียงแต่อัดก้อนละบ่กี่บาทดอกจ้าประมาณก้อนละสิบกว่าบาทก้อนหนึ่งก็ปลูกได้หลายปลูกได้นานยาวเติบอยู่ นี่จ้ะ เฮาก็ประหยัดต้นทุนแต่ว่าสิวุ่นวายกับวิธีการเฮ็ดแหน่ ที่สำคัญก่อนเฮาสิปกคลุมฟางข้าวเด้อจ้าเฮาก็ต้องมีการพรวนดินก่อนเพราะว่าพริกหน้าฝนของเฮาถ้าเฮาบ่คลุมผ้ายางถ้าเฮาปลูกแบบวิธีธรรมชาติประหยัดต้นทุนนี่ เฮาก็ต้องพรวนดินก่อนเพราะว่าฝนตกมาใส่หน้าดินพริกของเฮานี่ หน้าดินของเฮานี่แน่นจ้าแน่นไอ้รากพริกของเฮาหากินบ่สะดวก เฮาต้องพรวนดินพรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ตามสูตรละจ้าพริกของเฮาอยู่ในระดับใดเฮาก็ต้องศึกษาหาความรู้ว่าเฮาต้องใส่สูตรใดสูตรใดสูตรเอาหมากเอากอนั่นล่ะจ้านั่นล่ะเฮาก็ใส่ไปเนาะจ้าใส่ปุ๋ยแล้วเฮาก็ปกคลุมด้วยฟางข้าว ส่วนผู้ใดที่มีเวลาก็คือเฮ็ดวิธีนี้ล่ะจ้าประหยัดต้นทุนแต่ว่าใช้เวลาโดนแหน่เนาะจ้าแล้วก็เมื่อยแหน่ <laughs> แล้วก็อีกที่สำคัญเนาะจ้าก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าสิขึ้นเร็วจ้า นี่บักพริกยายราญเด้อจ้านี่ ไอ้ถอนหญ้าสามครั้งแล้วสามเที่ยแล้วยายราญถอนหญ้านี่จ้ะ แต่ว่าผลผลิตก็ได้ดีคือกันจ้าผลผลิตบ่ต่างกันดอก แต่ว่าเพื่อนๆชาวเกษตรมือใหม่ของเราก็เบิ่งเอาว่าเราถนัดวิธีใดมักวิธีใด คันประหยัดเวลาแหน่เนาะจ้าอยากเฮ็ดแนวอื่นนำยายราญก็แนะนำวิธีคลุมผ้ายาง ถ้าเรามีเวลาหลายเนาะจ้าแล้วก็ต้นทุนบ่หลายก็คือเฮ็ดแบบเรียบง่ายจั่งซี้ล่ะจ้าคือยายราญเนี่ยนี่จ้าก็คือหดด้วยเครื่องน้อยหดด้วยสายยางนะจ้าก็งามคือกัน ดอกก็ติดหมากก็ดกผลผลิตก็ได้หลายคือกันนี่จ้ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธี วิธีธรรมชาติ วิธีการไอ้ปลูกแบบบ่ใช้สายน้ำหยดแล้วก็บ่ใช้ผ้ายางคลุมเนาะจ้ะปลูกแบบง่ายๆ ประหยัดต้นทุนหดเอาเองใช้เครื่องสูบน้ำน้อย สามารถแต่งได้ว่าหม้องใดต้องการน้ำหลายหม้องใดต้องการน้ำน้อยเราสามารถเลือกหดก็ได้เนาะจ้ะส่วนอีกนี่วิธีหนึ่งก็คือวิธีการให้น้ำทางสายน้ำหยดปกคลุมด้วยผ้ายาง วิธีนี้เนาะจ้ะผู้ใดบ่มีเวลาหลาย เวลาน้อยล่ะจ้ะก็คือว่าเฮ็ดวิธีนี้ก็ดีคือกันเนาะจ้ะได้ผลผลิตดีคือกัน ส่วนวิธีการให้น้ำทางสายน้ำหยดคลุมด้วยผ้ายางเราสามารถประหยัดเวลาเอาเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้เนาะจ้ะเราเปิดน้ำถิ้มไว้แล้วเราก็สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถอนหญ้าเนาะจ้ะแล้วก็แต่งกิ่งสักหลักได้เลาะพริกเราก็ได้เนาะจ้ะเราก็สามารถไอ้เลาะหั้นเลาะนี่ก็ได้เนาะจ้ะเลาะเบิ่งบักพริกเราว่าเออหม้องใดขาดน้ำบ่ขาดน้ำแต่เราบ่สามารถไอ้เลือกได้เนาะจ้ะว่าเราต้องพริกหม้องนี้ต้องการน้ำหลายต้องการน้ำน้อยเนาะจ้ะเราแต่งบ่ได้แหมจ้ะแต่ว่าต้นทุนก็หลายแหน่แต่ว่าประหยัดเวลาหญ้าก็สิบ่เกิดเด้อจ้ะไอ้วิธีการคลุมผ้ายางหญ้าก็สิบ่เกิดเนาะจ้ะเราก็มีถ้าไผมีเวลาน้อยยายราญก็แนะนำนี่แหละจ้ะให้คลุมผ้ายาง ส่วนผลผลิตก็ได้ดีคือกันจ้ะข้อแตกต่างเนาะจ้าก็คือว่าการให้น้ำทางสายน้ำหยดคลุมผ้ายางก็คือ มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้เนาะจ้าแล้วหญ้าก็บ่เกิดผลผลิตบ่ต่างกันเนาะจ้าส่วนการปลูกแบบคลุมฟางหดน้ำเอง ประหยัดต้นทุน แต่ว่าต้องยืนจับสายยางตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าที่สำคัญก็คือเราต้องขยันถอนหญ้า ประหยัดต้นทุน ขยันถอนหญ้าเนาะจ้า ส่วนคลุมผ้ายางเนาะจ้า เรามีต้นทุนแหน่ ประหยัดเวลา หญ้าบ่เกิด ผลผลิตบ่ต่างกัน ได้ผลผลิตคือกันจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า ยายราญก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆในการปลูกพริกแบบสองวิธีก็คือ วิธีการให้น้ำทางสายน้ำหยด แล้วก็คลุมผ้ายาง กับวิธีการปลูกให้น้ำทางสายยางหดเอง ผลผลิตบ่แตกต่างกัน แต่ว่าวิธีการให้น้ำ ระยะเวลาการดูแลต่างกันนิดหน่อยเนาะจ้า แต่ว่ายายราญก็สิขอบอกเด้อจ้าว่า ถ้าให้น้ำทางสายน้ำหยด เราต้องมีไอ้หม้อกรองเด้อจ้า แนวกรองน้ำ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ไอ้ดิน ให้หญ้า ให้อิหยังเน่านี่ไปอุดตันรูสายน้ำหยดของเราเนี่ย เฮ็ดให้น้ำบ่ออกบ่ไหลเต็มที่ พริกของเราสิบ่สม่ำเสมอ นี่ล่ะจ้า ผลดีผลเสียทั้งทั้งสองข้อนี้ สำหรับคลิปนี้ยายราญก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรของเราเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีจ้า